สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าครับสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊เอี้ยงชาแนลลากะแหล่พันร้อยสิบห้าครับ นำพาแฟนคลับแฟนช่องไปตามชุดต่องวดครับพี่น้องของปู่สิบแปดล้าน งวดที่ผ่านมาเขาอยู่ได้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเขาชุดเต็มของเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางชุดต่องวดเป็นชุดเต็ม หลักการงวดนี้ วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รูปแบบแนวทางของปู่สิบแปดล้านจะออกมารูปแบบไหนครับพี่น้อง เอฟ ซี งวดที่ผ่านมา เก้าสิบสาม เขาชุดเต็มครับพี่น้องหลักอะเลขวิ่งสามตัวแก่นๆเลยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านงวดที่ผ่านมาเนาะ วันนี้บรรยากาศครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เขาไปบอกไปกราบนมัสการหลวงปู่เพิ่มพร้อมกันพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรูปแบบแนวทางชุดต่องวดจะออกมาลักษณะใดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านต้องกดติดตามฝาก กดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานน้ำแน่ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะรูปแบบแนวทางของปู่สิบแปดล้าน บรรยากาศครับพี่น้องหลังฝนตกโอ้ยไปใส่กับฝนตกพี่น้อง ไปหาพ่อเพชรบางหันกับฝนตก มาหนีให้แน่พี่น้องแดดเปรี้ยงๆอยู่ ปานอยู่คนละฝ่าเอาโหลดพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปหาพ่อเพชรเมื่อกี้นี่ปะโถ พี่น้องวันฝ่ามืดฝ่ามืดฝ่ามัวดินไป ว่ามันอยู่คนละ จังหวัดเอาโหลดพี่น้อง มาหอดนี่พี่น้อง เอฟ ซี แดดเปรี้ยงๆเลย ตามรูปแบบแนวทางปู่สิบแปดล้านครับพี่น้อง เอฟ ซี ชุดต่องวดนี่ก็น่าจับตาครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวส่วนเอาง่ายๆจะว่ามันหัก มันหักจะเป็นหลายตัวเนี่ยคือชุดเต็มของเพิ่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ชุดเต็มปู่สิบแปดล้าน จะออกจากหลายตัวจังน้อยเพราะว่าอันเป็นมาให้ตัดนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับเพิ่นตัดออกมาแล้วก็จะเหลือหน่อยลง เลขวิ่งเขาบัดทุนสามตัวเลยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะ เขาทั้ง หาทั้งเก่า ทั้งสาม โอ้เกือบมันมาเป็นจับใส่สามตัวนะพี่น้องนะเป็นสาม อือมันมาขายโตะพี่น้อง เอฟ ซี บรรยากาศครับอยู่วัดพี่น้อง ปู่สิบแปดล้าน นางถาแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ยำได้สิมาแล้ววะเราจะไปธุระว่าพี่น้อง เอฟ ซี ได้จังไหนวะ ไปกราบนมัสการหลวงปู่พร้อมกันครับพี่น้องครับ นมัสการหลวงปู่วันเมื่อกี้เขาชุดเต็ม เนาะพระอาจารย์เนาะ เก้าสาม แบบไม่ต้องกลับแต่ว่ามันเป็นชุดตั้งแต่ตองวัด หลักฐานเก่าไปใส่พี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยเลยบ่ได้ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เลย หลักฐานเก่าพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่าเลยวิ่งกับเขาพระอาจารย์
มีมีอยู่
โอ้ เจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน อาจารย์เป็นมีอยู่เด้มันบ่ถิ่มเด้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นต้องเก็บไว้นะพี่น้อง ปูเพิ่น มีเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้าเก้าแปดหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปด ห้าศูนย์ห้าสามห้าเจ็ดห้าแปด หลักสามศูนย์สามหก อู้ลืมกับ กับเขาเต็มเต็มๆครับพี่น้องแต่ว่ามันเป็นเขาตัวนี้นะนะพี่น้องเขาตัวนี้ ไม่ใช่ตัววงกลมนะแต่ว่ากับเขา เลขวิ่งพี่น้อง เอฟ ซี มาบัดพี่น้องมีเก้ามีห้ามีสาม โอ้ถ้ามันจับใจกันนะปูเนาะ
ซื้อแต่ อันห้าหนึ่งเก้าห้าห้าเก้าหนึ่ง
ครับ
ห้าเก้าสามบ่ได้ซื้อ
อืม หาข้าวสามบ่ได้ซื้อ
ซื้อ อืม ลอตเตอรี่ก็ซื้อซื้อห้าเก้าหนึ่ง
อืม อันนี้งวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ คือว่าได้ยิน อาจารย์ว่า ฝันมันได้วงความ
แล้วทั้งลงสอง
อืม อันนี้เป็นชุดต่องวดครับพี่น้อง
อืม
ชุด สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดในชุดเต็มพี่น้อง ชุดเต็มหลวงปู่เป็นเด็กแอดจะหลอกให้ เออหลวงปู่เป็นเขียนทีเรื่องอะไร
เขียนอะไร
เดี๋ยวจะเขียนเอาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อ สิบหก หก ขีด หกขีดหกเจ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี รับแปดครับโอ้มีแปดศูนย์มันมาปู
เลยแปดศูนย์แปดเก้ารถ
แปดศูนย์ถึงแปดเก้าพี่น้องผู้ได้มากรักแปด อืม
ตัวตัวน้อยเขียนนั่น
ใช่ป่ะครับ
ตัวข้างน้อยเขียน
มันจังไดนั่นดีป่ะอาจารย์มันมีสองหลักมันป่ะครับมีหลักศูนย์กับหลักหก
หลักแปดกับหลักหก
เออหลักแปดกับหลักหก อืม แปดศูนย์ถึงแปดเก้า หลังมาหกศูนย์ หกศูนย์อืม หกหนึ่ง หกสองแบบปู
แม่น
หกสาม หกสี่แสดงว่างวดนี้มี วิ่งแปดกับหก เท่านั้นได้อพี่น้องเด้อ
บ่มีฮอดสี่ตัวสามตัวคือเก่า
งวดนี้ป่ะครับ
งวดนี้มีสองตัวมัน
งวดนี้งวดนี้ไม่วิ่งแปด
ตัดแล้วเด้ตัดเหลือสองตัวแล้ว
ที่เป็นหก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 สี่หกห้า หกหก หกเจ็ด
หกเก้า
หกเก้าครับพี่น้อง
สองแปดหกหกแปดมันได้กลับ
นะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนี่เป็นชุดเต็ม นี่พี่น้องชุดเต็มจะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวเด้อ อืมชุดเต็มจะเป็นตัวนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ชุดเต็มหลักแปดจะมีแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสาม วันนี้แปดสี่
แปดสี่
มาเบิ่งชุด อันวงกลมเพิ่นพี่น้อง วงกลมตัวไหนบ้างอย่าง วงกลมตัวไหนขนาด
บ่มั่นใจเดะ
วันนี้พันได้เสียง
เอา
เดี๋ยวจะไปเป็นเบิ่งกันพี่น้อง กูสิบแปดล้าน ชุดตัด
ไปแปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดสามแปดห้า
แปดสาม แปดห้า
แล้วก็แปดเก้า
แปดเก้า
อืม
<coughs> หกดีครับ
หกหกสอง
หกสอง
หกสองหกศูนย์
หกศูนย์
ก็หกสี่
แล้วก็
หกสี่
หกสี่ครับพี่น้อง วันนี้ตัวใดครับก็จะน้องปลายานเน้นตัวไหน
ยังบ่ทันเน้น
ยังไม่ทันเน้นแต่ว่าในชุดตัดออกมาแล้วจะมีอยู่เหลืออยู่
อืมเอาตัด
เจ็ดคู่ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ตัดออกมาแล้วจะเหลือแค่นี้อ้อเนาะอยู่ ใจมือให้จะหย่อลงไปอีก
หกสองหกศูนย์หกสี่ หกเก้าเด้
หกเก้า
อืมเหลือแปด แปดหกเก้า ยังบ่ทันมั่นใจนะบ่ทันเน้นบ่ทันแฮตัดไปก่อนเอาไว้ส่ำนี้ก่อน
ครับ
เพราะว่ายังบ่ฝันเลย
อืมอาจารย์สมบัติท่านฝันไปเนาะ นี่รูปแบบแนวทาง
เลยบ่กล้าวงให้
<coughs> จะเหลืออยู่แค่นี้พี่น้อง จะเหลือเหลือแปดหนึ่งแปดสามแปดห้าแปดเก้า ลักหกก็จะเป็นหกสองหกศูนย์หกสี่หกเก้า พี่น้องลองไปเสี่ยงเบิ่ง
เอฟ ซี มันเสี่ยงเอาดอก
นั่นบอกครับ
<laughs> บ่ฝันเลย
อาจารย์ประพันธ์เลย
บ่
จะเหลืออยู่แค่นี้พี่น้อง เอฟ ซี จะมีลักแปดก็จะเป็นแปด แปดหนึ่งหก แปดหนึ่งแปดสามแปดห้าแปดเก้า นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปพิจารณาเอา ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแนวทางวิ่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 ง วิ่งยังกับอาจารย์
หกกับแปด
หก กับแปดสองตัวโคโลพี่น้องผู้ใดบักซ้ายวิ่ง
บ่บ่เปลืองเงินคือว่าหัน
แม่นบ่ครับ
งานมันสี่ตัวเนาะ
ครับ สี่ตัวเข่าสาม
เข้าสาม
วันนี้สองตัวต้องเข่าวัดทุกตัว
แม่น
<laughs> เพราะบางงวดบางหัน สี่ตัวเข่าสามวันนี้สองตัวเข่าตรงเข่าสอง รูปแบบแนวทางของปู่
ยัง ยัง ยังสิปานนั้นดอกสองตัวมาตัวหนึ่งซะ
<laughs>
ถ้าบางอย่างก็สี่ตัวก็คิดว่าสิมาตัวเดียวเนี่ยมันต้องมาสาม
ครับ มาเบิดสามเลยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลขวิ่งหลวงปู่เพิ่นบ่เคยหลุดจักเทื่อเด้อพี่น้องเด้อบ่เคยหลุดจักเทื่อรูปแบบแนวทางเลขวิ่งเพิ่น ผู้ใดมักสายวิ่งสี่คูณร้อยส่วนเลขจับคู่งวดนี้ตัดออกมาแล้วจะเหลือแปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดเก้า แล้วก็หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกเก้า นี่ครับรูปแบบแนวทางปู่สิบแปดล้านครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ฝากไว้เป็นแนวทางหาโชคหาหมานพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โชคดีไม่ใช่ครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมกับครูบาอาจารย์ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ